ครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Suzuki Swift นะครับ Suzuki Swift เนี่ยนะครับตั้งแต่ตัวแรกที่เราคุยกันมานะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเราจะจำกันได้ว่าตอนนั้นน่ะโควิดยังไม่มีเลยนี่ผ่านมา สอง ปีกว่านะครับเรามาเริ่มต้นกับเจ้า Suzuki Swift นี่นะครับตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าผมก็ค่อนข้างแปลกใจเพราะว่ามีอะไรหลายอย่างที่แบบเปลี่ยนแปลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของไฟเรื่องของกระจังหน้าเรื่องของคิ้วไฟสปอตไลท์ทุกอย่างนะครับ รูปทรงหลักๆนะครับของเขาก็ยังมีอยู่เหมือนเช่นเดิมนะครับแต่ว่ารูปร่างรายละเอียดหรือว่าพวกชุดตกแต่งหรืออะไรเนี่ยนะครับก็อาจจะเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดแต่ว่า เรื่องของการที่ยังเปิดประตูนะครับที่เปิดประตูหลังเขายังเป็นแบบซ่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็เป็นกิมมิคของเขาเป็นวิธีของเขานะครับแล้วก็ยังเป็นรถห้าประตูเหมือนเดิมก็คือ มีความกว้างขวางภายในนะครับก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่านี่คือ รูปแบบของรถ อีโคคาร์แบบห้าประตูนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเป็น จี แอล เอ็กซ์ คือเป็น Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อป หกแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับราคานี้นะครับก็ต้องถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมกับตัวท็อปที่เป็นตัว อีโคคาร์นะครับรถอีโคคาร์สิ่งสำคัญก็คือจะต้องประหยัดใช่ไหมครับผมจะให้ดูเครื่องยนต์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเครื่องยนต์ของเขานะครับมีเป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามีกำลังถึง แปดสิบสาม แรงม้านะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปุ๊บนะครับเนี่ยครับเครื่องเขามีอยู่แค่นี้นะครับแต่ว่าสามารถที่จะพาคนน่ะเดินทางไปได้ทั้งหมดห้าคนเลยทีเดียวเพราะว่าเขาเป็นแบบสองที่นั่งสองบวกสามที่นั่งนะครับก็คือแบบห้าที่นั่งเป็นรถห้าที่นั่งห้าประตูนะครับเครื่องมันสองร้อยสิบสี่นะครับ แค่นี้พอแล้วเพราะอะไรเพราะว่ารถเนี่ยส่วนใหญ่ของเจ้าอีโคคาร์เนี่ยเป็นรถใช้ในเมืองนะครับเป็นรถที่เรียกว่าหาที่จอดง่ายเนื่องจากว่าล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยอยู่ใกล้ล้อหน้าก็อยู่ใกล้ด้านหน้าล้อหลังอยู่ใกล้ด้านหลังฉะนั้นมาเห็นดูตรงกลางนะครับจะเห็นว่าตรงกลางของเขาเนี่ยนะครับพอมันมีล้อที่แบบใกล้หน้าหลังสิ่งสำคัญคือวงเลี้ยวเขาแคบมากๆพอลงที่ล้อแคบๆเนี่ยนะครับเขาจะถอยเข้าจอดหรือว่าจะหาที่จอดหรือว่าซอกซอนไปในที่เล็กๆเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่า Suzuki Swift ตัว จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที ตัวนี้นะครับตอบโจทย์ได้หมดเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับเพราะว่าภายในของเขาเนี่ยนะครับหลังจากที่ห่างหายกันมาหลายปีนะครับผมก็มาดูเจ้าตัวนี้ปุ๊บ เบาะดูเบาะก่อนเลยนะครับนี่เบาะเป็นดาวสามแฉกนะครับนี่ทางด้านหน้าหลังก็คือเป็นกำมะหยี่ผสมผ้านะครับก็เรียกว่าไม่ร้อนเลยทีเดียวนะครับให้ไปดูลองเปิดไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับเนี่ยครับ มีก็เรียกว่านั่งกันได้สบายถึงแม้ว่าเป็นอีโคคาร์นะครับทีนี้ด้านหน้าของเขานะครับทันทีที่อ่า เราเข้ามาปุ๊บ push start อยู่ทางด้านขวานะครับ push start อยู่ทางด้านขวาปุ๊บเราแค่พกกุญแจ smart key เอาไว้กับตัวนะครับ dashboard ก็ขึ้นนะครับโลโก้ขึ้นนะครับขึ้นทั้งที่ dashboard แล้วก็ขึ้นทั้งที่ตัวเนี่ยครับคอนโซลกลางด้วยนะครับแอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับทั้งหมดนี่นะครับภาพกราฟิกของเขาค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็หน้าจอเป็นลักษณะแบบเลียนแบบแท็บเล็ตขนาดเล็กนะครับก็มาทำให้ภายในนะครับเขาค่อนข้างดูหรูหราแล้วก็ดูแบบว่าครบองค์ประกอบทั้งหมดนะครับก็มีนะครับมีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับหรือเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ก็ได้นะครับที่วางแก้วน้ำเกียร์อัตโนมัติ ทุกอย่างเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาครบเบ็ดเสร็จเลยทั้งหมดเลยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะสมกับตัวมันเองนะครับพวงมาลัยสามก้าน multifunction มีให้ครบคือ ถ้าเกิดมากไปกว่านี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันฟุ่มเฟือยเกินไปหรือเปล่าเมื่อเทียบกับการเป็นอีโคคาร์แต่พอเนี่ยนะครับความสวยงามของเขาเนี่ยนะครับมีลายมีทุกอย่างนะครับนะครับ ก็เหมือนเป็น โครเมียมนะครับอยู่ในตัวก็ ไม่มีอะไรนะครับหลักๆแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้ดูว่าจุดเด่นของเขาด้านนี้มาดูตรงนี้นะครับว่า ของเขานะครับนอกจากความสะดวกสบายแล้วเขายังเน้นเรื่องของความประหยัดด้วยนะครับก็อันนี้เป็น stop driving นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเราติดไฟแดงอยู่รถก็จะดับเครื่องเองอัตโนมัติพอทันทีที่เราเหยียบคันเร่งต่อไปนะครับปล่อยเบรกนะครับมันก็จะติดแล้วก็สตาร์ทแล้วก็เดินทางต่อไปอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของรถอีโคคาร์อยู่แล้วนะครับก็ทั้งหมดเบ็ดเสร็จเลยนะครับสำหรับเจ้า Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ ซี วี ที ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็ หกแสน กว่าบาทนิดๆนะครับไม่ได้แบบแพงอะไรมากมายแล้วก็จับต้องได้แล้วผมก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดจะใช้งานในเมืองเนี่ยมันสะดวก ง่ายดายอยู่แล้วตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเดินทางไปทำงานรับรองว่าโอเคเลยแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะพาลูกๆหนูๆเด็กๆเล็กแดงคุณพ่อคุณแม่ไปกันนะครับแบบเป็นครอบครัวขนาดเล็กไปเที่ยวกันแบบ outing ใกล้ๆนะครับไปกางเต็นท์หรือว่าไปไหว้พระอยุธยานะครับไปทะเล สัตหีบหัวหินนะครับพัทยา ครบหมดนะครับก็ผมเชียร์คันนี้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจอยากได้รถสไตล์เล็กๆแบบนี้นะครับคันนี้ใช้ได้เลยนะครับ อย่างไรซะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับทั้ง Motor Radio แล้วก็ Auto Sawasdee นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับขอบคุณครับ